เออ
เออเศร้ากว่านาที
ที่แรกโชเฟอร์ว่ากว่างสั่นละเพราะว่าไปนี่สิบเจ็ดกิโลจะไปเซ็นได้ดีกว่าว่ะ
เออ ครับ บ่หลับบ่นอนบ้านพอยศเจ้าออกก่อนเลยได้ว่าสันว่าไปนี่ล่ะร้อยเจ็ดสิบกิโลนี่ล่ะว่าสันมันไกลดี
อ่า
ถอดสายชาร์จ
สิบเจ็ดกิโลดิ
พอก็เลยมา
ทั้งถ่ายทั้งชาร์จ
รถไปใส่ได้เกียร์สองขั้นปอกแรกปอกแรกปอกแรกไป สิฮอดได้สิบเจ็ดกิโล
สิบเจ็ดกิโล
เออฮอดที่หลังสามสิบ
ซุ่มมาสามสิบกิโลมาก่อน
ฮอดก่อนเบิดเลยไปมากไปไปยิ้มปุ้ยปุ้ยมาผู้เดียวแล้วเสร็จข่อยแล้วมา
เอา
งานนี้ข่อยได้คลิปก้อนมูสนุกส่วนเมื่อวานอย่างมูจอดที่พิมพ์เบิดสุขันเลย
เอามาที่นี่ฝากพี่ฝากน้องครับฝากพี่พี่น้องๆทางไลฟ์สดนำครับผม
แม่
มีข่าวดีมาแล้ว
ข่าวดีอะไรครับ
ข่าวดีไลฟ์สดของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้
เราจะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า
วันที่เศร้าหา
ถึงวันที่ สามสิบ
ถึงวันที่สามสิบ
บัตรชม ออนไลน์
จ้ะ
หนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ตามแล้วค่ะขอบคุณหลาย ๆจ้า
มือมือต่อมือ
พี่คำแค้น
มือต่อมือ
แต่ถ้าเป็นเหมาเหมาล่ะ
แม่ไม้หัวใจกอดกอด
เหมาเหมาสามวันนี้จะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าบาท
พี่อัมพาเจโอทูสวัสดีค่ะสวัสดี
เอาขึ้นถือแค่
ครับโอ้ยถือกันเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่าโปรให้กับพิเศษ
ห่วย
ตามแล้วครับ
นะให้กับแฟนๆพิเศษกับแฟนๆ
ขอบคุณหลาย ๆค่ะ สุด
คือ
หกวัน
ยอดหัวใจบวกบวกคุณจิรดา
หกหกหก
หกหกหกร้อยหกสิบหกบาท
หกร้อยหกสิบหกบาท
พอดีชาว
ก็
ครับ
ซาวเช็คเสร็จพาไป
เราไม่ได้ไลฟ์โดนแล้วนะครับ
ไม่ได้ไรโดน
ห้องตั๋วด้วยนะเจ๊จ้า
เออก็เลยสีไล่พี่น้องเบิง
เดี๋ยว
เออ
จากวันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไป
เช็คซาวเสร็จจะไปเบิ่งหน้างานจ้า
ครับยี่สิบห้าจะถึงนี้นะครับ
แม่
พี่เชิดชูพลเยี่ยมขอบคุณหลาย
ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้ครับถึงวันที่สามสิบครับหกวันพี่น้องทางสปปก็สามารถเบิงได้ค
ๆค่ะ พี่กระบี่หัวใจกอดกอด พี่สาวเปา
รับผมเข้ามาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ขอเสียงแน่ว่าสัน
นะ
กติกาเดิมครับ
จ้าขอบคุณหลาย ๆจ้าขอบคุณทุก
กติกาเดิม
อ่า
กำลังใจเด้อจ้าเด้อ
แต่พี่น้องเฮาที่มาจากฝั่งทางซ้ายบ่ต้องเมื่อเด้อ
อีหลากำลังแจกลายเซ็นพ่อๆแม่ๆเอฟซีอยู่
มื้ออื่นเบิ่งผลงานการแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ได้คอดกล้องเขา
แม่
ได้ยินข่าวว่ามาแห้ง
จ้ามาฝาก
ไม่แห้ง
คันสิเว้านะบ่เคยเห็นกันจักเทื่อเด้
เงินสี่
บ่
เออบ่เคยเห็นกันจักเทื่อตั้งแต่มื้อสอบวงออกไปออกมาก็แล้วเลย
สิบบาทเพิ่นเอิ้นเศร้าร่วมเด้อพี่น้องเด้อ เกียงศักดิ์หัวใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับก็ตอนนี้ได้ยินว่ากระแสมาแรงมาก
กอดกอด พี่ใจสติกเกอร์ขอบคุณหลาย
กระแสมา
ๆจ้า
และอย่าลืมนะครับ
ดี
เด้อจ้า
ฝากไว้ด้วยหนังเรื่องคายอ้อ
พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
นั่นไง
ซีมาถ่ายรูปนำอี
นี่
เออ
หลา
ผู้ใดก็ถามว่าผู้ใดเป็นผู้คืนซื้อเรื่องหนัง
เออ
คือคืนได้
คิดคิดพ่อ
แมนเพราะฉะนั้นตอนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ใน
เออ
น้อยบิวตี้เอฟ
ระหว่างการ
ซี อีหลากดติดตาม
ตัดต่อ
อยู่ในระหว่างการตัดต่อ
ให้แล้วจ้าขอบคุณหลาย ๆจ้า
ตัดต่อและจะเข้าฉายทุกโรง
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
อันนั้นอยู่นี่กันดารานี่นี่
ดารา
ดารานี่
ที่นี่
ดาราภาพยนตร์เรื่องคายอ้อน้อง
เออ
จ้า
อุ๋งอิง
ที่นี่มีแต่ดารา
ครับผม
กำลัง
วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ขอลายเซ็นกำลังขอถ่ายรูป
กรกฎา
กรกฎาคม
คมหกแปดฉายทุกโรงทั่วประเทศฝากบอกกับ
จ้าพี่น้อง ยิ้มแย้มแจ่มใสกัน
ครับ
พี่น้องทุกท่าน
มีความสุขกันไปทั่วหน้า
พร้อมฉายทุกโรงทั่วประเทศ
อ่า
ครับผม
อีหลามา
เอา
เอา
แจกรอยยิ้มมาแจกความสุขอีหลี
บัดที่นี่ก็ ผมสิขออนุญาตไป พักผ่อนหลับนอนได้ไหมเนี่ย
เอาจีนอนละติ
ได้เวลานอนแล้วเนาะ
นอนไปเว้นแต่
พอหลอดเลย
เออเอาครับ
พ
อ่าก็
ห้องไว้ไว้เจ้าห้องหยัง
ก็ประชาสัมพันธ์ไปยังคณะกรรมการเลย
จ้ะ
นะครับผมก่อนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับเรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นกล่าวเปิดงาน
จ้ะ จ้ะ
ครับตอนนี้พี่น้องที่เดินทางมาแนวมีความประสงค์อยากร่วมอนุโมทนาบุญครับก็เรียนเชิญเลย
แวะไปที่ องค์พระเจดีย์ของเฮา
กับองค์พระเจดีย์ใหญ่เลยครับ
นะครับวันเมื่อวานนี้เป็นพิธียังก็บวชชีพราหมณ์
บวชชีพราหมณ์ ครับ
พุทธาภิเษกนะครับ
พุทธาภิเษก
วันนี้เนื้อเสร็จนะ
มือนี้มีแนวเสกแนวงาน
ขอบคุณคุณแม่จ้าขอให้มั่งมีเด้อ
ครับผม อ่าให้มัน
ไปใส่ก็ให้
พี่จราขอบคุณหลายๆ
เต็มตลอด
ให้เต็มตลอด
ค่ะ
เออเต็มตลอด
มาลายงามเถอะ
เออกินเพิ่นก็ว่ายังก็กินบ่บกเออ
เสยดายแต่เมียมากเดียว กินมอยมกจมมอยให้ลง
จมบ่ให้ลง
ครับผม
นะครับขอบคุณอู้สวยมากเลยขอบคุณคุณแม่จ้า
สวยดูดูลายก็สวยและรายละเอียด
แม่
รายละเอียดดีมาก
จะในผู้ขาสิมีเงินใส่นี่เต็มแต่นี่นี่
บ่อยากจ้างเม็ด
เออ
จะเต็มหันบ่
แม่น
อยาก
อ่ะวันนี้นำเสื้อหลายผู้หลายคนถามถามว่ามีเสือมาขายบอ
เออ
วันนี้มีมาขาย
มีมาขาย
นะครับหนึ่งตัวในราคา
สามห้าศูนย์
สามร้อยห้าสิบบาทและก็ลดทันทีถ้าท่านซื้อสองตัว
ซื้อสองตัว
ในราคาเจ็ดร้อยบาท
โอ้โห พิเศษเลย
พิเศษสุดนะครับตัวละสามร้อยห้าสิบสองตัวเจ็ดร้อยบาทครับสุดๆเลยพี่น้องครับ
ไม่ยังยกที่เผาขึ้นขายที่เผา
ไปได้กล้องเขางาม
และก็แจกฟรีนะครับลายเซ็นก็มีนะครับมีโอกาสมา
ลายเซ็นแจกฟรี
อยากพี่ยามน้อง
ครับ อ่า
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ
งามคัก
อ่ะ จากสีบอกยังพี่น้องจากสีจากไรห้องเราคนเนาะเออพี่น้องที่อยู่ภายนอกเข้ามา
ไม่ มอบไปที่
รอเพียงเวลาเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้กับพี่มอสนะครับ
พี่บอลเลย
เออเมื่อมีทางจังหวัดอำนาจเจริญ และก็แสงสีเสียงของจังหวัดอุบล
แน่นะคะ
วันนี้มาตุ่มโฮมกันเครื่องเสียงชัยภูมิ
เรื่องคนอื่นมักชายสังอื่นแผ่นดินเป็นกวางแผ่นดินกว้าง เออละนะ มีเอวใส่เอวนะคะ
อีหล่ากำลังถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้เมเล่ผลงานต่อลำดับครับคดีเริ่มต้นที่แม่พญารอดกับคุณติ๋มกุสุมา
สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนโสดนะจ้า ไอ้หากว่าได้ ก็อย่าฝืนใจเลยนะ รู้ดีว่าบุญนำพาวาสนาไม่พอเป็นโท อย่าได้รู้จัก ก็นาก็เป็น สู่น้องมาไม่นั่งรอคู่ อยู่อยู่แก่ใจเสมอ ตัวดี ก็เป็นผู้มาทีหลังรู้ดีว่าคงเลือนลาง สิ่งที่หวังทางรักคุณแน่ ได้มาพบอายเมื่อสายเกินใจเธอเยอะ เพียงแต่ใจเสนอ อยากเจออายแน่ น้องคงผิดเองที่ปล่อยหัวใจฉันละเพอ
สองห้าห้า
รู้ยังรู้ยังทำตามคืนเช้าคืนยา
สี่แปดศูนย์ใครถูกบ้าง
ไปรัก
พี่บอมหัวใจกอดกอดขอบคุณหลายๆจ้า
เจ้าของงาน
พี่บีพี่พี่วาหัวใจกอดกอดพี่วนา
น้ำตา ถึงข้าของคำทำไว้
บอมหัวใจกอดกอดขอบคุณหลายๆจ้า
ไอ้หักว่าได้ ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ขอพรแค่เพียงแววตา ส่งมาหาด้วยความเห็น
อีหลาน่ารักแม่นจ้าเพิ่นก็จะเป็นทรงนี้ล่ะพี่น้อง
ไม่ขอ
เป็นทรงนี้ล่ะอีหลาก็ได้
รบกวน มากมายไม่รักไม่ว่าอะไร ขอเพียงสงสารก็พอ
มีเสื้ออยู่เด้อจ้าว่าซั่นเพิ่นว่า
มาสลายแท้ จ้าพี่น้องจ้า
มาขอลายเซ็นอีหลา
ว่าได้ ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ขอพรแค่เพียงแววตา ส่งมาหาด้วยความเห็นใจ ไม่รับเป็นผู้ ไม่ขอรบกวนมากมายไม่รักไม่ว่าอะไร ขอเพียงสงสารก็ ขอบคุณค่ะ
เอชลบุรี ไทยรักวันเข้าพรรษาพี่น้อง น้ำมูลไหลหลังสองฟ้าฟังอุบลรา แววเสียงเพลงเสียงพินชื่นใจอายบ่ลืมลง เข้าพรรษาปีกายยังได้เคียงคู่กับน้องแต่เพียงเป็นขบวนพร้อมส่งสองเรายังคงรักกันชื่นบานแต่ในงานปีนี้ไม่มีน้องเจ้า พี่ยัง